อ่ะแล้วต่อลูก
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะแม่อ่ะฟังนะคะแม่
อืม
อันนี้หลุดมาจากไลน์กรุ๊ปแม่ทีมค่ะ
อ่ะ
มีพี่คนหนึ่งที่เขาไปทำแล้ว มันจะเป็นงานเลี้ยงบริษัทค่ะประมาณเดือนธันวาคม
อืม
อืม
งานเลี้ยงของเขาวันที่15ธันวาค่าเข้างานบัตรละ 9,900
อือหือ
อืม
แล้วพี่คนนี้ติดเรื่องเงิน แม่ทีมเขาบอกว่าเหลืออีกหลายวันค่ะสามารถโพสต์สินค้าเสกยอดกลางอากาศได้ค่ะ อันที่หนึ่งอันที่สองค่ะ
อืม
น้องๆที่ไม่มีทุนนะคะให้อธิษฐานต่อหน้าขวดน้ำหอมพลังงานหิน
อืม อืม
แล้วจะมีเงินมาเปิดบินเองค่ะ
อืม
อธิษฐานต่อหน้าขวดน้ำหอมอันที่สามค่ะแม่ น้องจุดๆคนที่คุยกับเขา
อืม
ลองนะคะขอมากขอน้อยจักรวาลทำงานเท่ากันค่ะ
อืม
คิดเห็นยังไงแม่ประโยคเนี้ย
โอ้โหอีดอกฟังแล้วเลวร้ายสาระเลวมาก อย่างนั้นกูขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่า ประสบการณ์ของกูก็มีเหมือนกันว่าวันหนึ่งหนูรู้สึกว่าหนูตื่นมาแต่จริงๆหนูรู้สึกว่าหนูกึ่งฝันกึ่งหลับหรือ ว่าผีอำหรือเปล่าก็ไม่รู้หนูเดินไปแล้วหนูมีความรู้สึกว่าหนูอยากเก็บขวดน้ำหอมขวดเก่าๆมานะคะหนูอยากเก็บขวดน้ำหอมเก่าๆมาแล้วหนูมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหนูอยากจะทำยังไงหนูอยากจะรวยมากแล้วหนูก็เลยคิดได้ว่าหนูก็เลยอัดแก๊ส
<laughs> ผีอำ
เอาตดเนี่ยค่ะตดเข้าไปในห้อง เพื่อที่จะผลิตขึ้นมาเป็นน้ำหอมตดอัศจรรย์ ตั้งชื่อว่าตดน้ำหอมตดอัศจรรย์มาจากดาวอังคาร และวันนี้ทำให้หนูรวยได้ค่ะ
จู่ๆหนูไม่จู่ๆหนูโพสต์ลงไปใน
เออ
Facebook หรือเปล่าครับ
คือพอโพสต์ลงไปปุ๊บโอ้โหป้าคนนั้นลุงคนนั้นลุงข้างบ้านป้าข้างบ้านมาทำให้สวยและรวยมีเงินปังขนาดนี้
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงรายได้หลักเท่าไหร่คะ
ทีหลักทีหลัก ทีหลักทีหลัก
ได้หลักเท่าไหร่
อยากรู้หรือเปล่าว่าลุงกับป้าคนนั้นชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ลุงทิพย์กับป้าทิพย์
โอ๊ย กูชอบ
ลุงทิพย์ป้าทิพย์
เออกูชอบลุงทิพย์ก็มาป้าทิพย์ก็มาเออน้ำหอมทิพย์เงินทิพย์ละหนึ่งเออ
ชอบชอบชอบ
เออ
ถ้าใครอยากรวยอยากเป๊ะอยากปังติดต่อลักกี้มาได้น้ำหอมกลิ่นตดมาจากดาวอังคาร ฉีดแล้วปังแล้วรวยทุกคน
แม่วันนั้นกินอะไรเข้าไปบอกก่อนก่อนจะตดอ่ะ
กินผักกระเฉด
รับบทมีนักลงทุนให้แล้วหนึ่ง
ใช่
นักลงทุนทิพย์หนึ่ง
เออจริง
เออ